ลบตัวหมออีก
หมู่บ้านก็ยังคิดว่าสิเอาเลือกลูกหรือเลือกแม่นะพ่อเนาะ
เออนี่ล่ะกันอยู่ว่า
เพราะว่า หมอเพิ่นคิดว่าถ้าเกิดผ่าออกนี่แม่ก็มีโอกาสรอดหน่อย
แม่นแล้วก็ว่ามีโอ้ย
นะครับ แต่ว่าลูกนี่ โอ้ แดง แดง แดงจนไหมนะครับ
แดงจนแสบตา
มันก็เลยพี่น้องครับ แดงจนแสบตานะครับ
ว่าแต่สิได้ผ่า
โอ้ย หลังก็งามมันเด้อ
พอจะออกลูกแล้วมื้อคืนบัด โอ้ย เอาเฟืองมาถิ่มลงกับหญ้าบัด มันล่าวใส่ว่าสัตว์มันหิวเนาะ
นะครับ
มันยืดเอา
เกษตรกรเสียใจหลายแล้วก็มาพ้อเรื่องดีใจนะครับเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีเฮ็ดให้ปลอบใจได้นะครับผม
ตัวใหญ่ตัวหยังงาม
เออ ออกเมื่อคืนนะครับ
ออกเมื่อคืน
ออกจักโมงนี่
ตี 1
ตี 1 สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้มาอัปเดตงัวคอกพ่อวันนะครับ ออกลูกใหม่นะครับเนาะ บักผู้เนาะแม่ยายเนาะ บักผู้ลูกปีศาจแดงนะครับผม นี่แหละครับว่าลูกปีศาจแดงนะพ่อเนาะ แดง แดง แดงบ่มีหม่องตินะครับ ออกเมื่อคืนบ่พ่อ
ออกเมื่อคืน มัน อันนี้ฉีดยาเข้าไปเข็มที่แรก มันก็บ่ทันเปิดมดลูกมัน
ครับ
บัดหมออีกเพิ่นก็มาฉีดซ้ำอีกเป็นเข็มที่สอง เออ มันจังมาเปิดประมาณ 6 ทุ่ม
ครับ
มันเปิด บาดนี้หมออีกเพิ่นก็มาเอาออก
มันเลื่อยกำหนดมาจักมื้อแล้วพ่อนี่
เลื่อยกำหนดมา 6 มื้อ
ที่แรกมันออกยากเนาะ
เออ
ถามว่ามันอวยขาออกไปบ่ครับวะ ที่แรก
มาแล้วมันปีน
มันปีนเนาะพ่อเนาะ
มันบ่อวยออก บาดนี้หมออีกแล้วจกเข้าไปแล้วก็ไปปีนงัดเกี่ยวลง เอาดึงขาออก
แต่แม่นเมื่อคืนออกบ่ได้นี่คือสิได้ผ่าเนาะ
สิได้ผ่า เพราะว่าสิไปเอาหมอมาจากสารคามมาผ่า
ครับ
เพิ่นบอก โอ้ย โอ้ พอดีเราเข้าไปบัดเราก็ไปปีนมา เราก็ดึงออกมา
แม่มันก็เป็นงัวไทยผสมเนาะ
แม่น แม่ ลูกปีศาจ
แม่มันก็โครงสร้างดีอยู่พี่น้อง
โครงสร้างก็ดีอยู่โว้ย
แต่ว่าลูกนี่ โอ้ แดง แดง แดงจนไหมนะครับ
แดงจนแสบ
มันก็เลยพี่น้องครับ แดงจนแสบตานะครับ
ว่าแต่สิได้ผ่า
โอ้ย หลังก็งามมันเด้อ
โอ้ย ว่าคันได้ผ่าก็ 50 50 แล้ว
คือจังเป็ดน้อยนี่เนาะ เป็ดดำๆเนาะ ขนนะพี่น้องครับ นะครับ คอกนี่ก็มี เพิ่นก็มีตัวติดโรคตัวหนึ่งนะพ่อเนาะ แต่ว่าก็เซาแล้วล่ะนะครับ เซาแล้วนะครับผม ตัวนั้น ผมเคยมาถ่ายอยู่พี่น้องครับ ก็ในช่วงโรคระบาดนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเนาะ
แม่น ดี ดี
นะครับ
กำลังยืดเอา
เกษตรกรเสียใจหลายแล้วก็มาพ้อเรื่องดีใจนะครับเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีเฮ็ดให้ปลอบใจได้นะครับผม
ตัวใหญ่ตัวหยังงาม
เออ ออกเมื่อคืนนะครับ
ออกเมื่อคืน
ออกจักโมงนี่
ตี 1
ตี 1
มดลูกเปิด 6 ทุ่ม
มดลูกเปิด 6 ทุ่ม
แม่น
โอ้ ขนเนาะ เกิดมาเฒ่าเลยเนาะ งัวตัวนี้เนาะ <laughs> เกิดมาเฒ่าเลยพี่น้องครับ มันเกิดแล้วครับ
โอ้ย ว่าแต่สิเอาออกบ่ล่ะ
แดงนะครับ
เพราะว่าเราคุมจน
ผู้เฒ่าก็ทุกข์ใจเนาะ ว่าบ่ออกจักเทื่อเนาะ
โอ้ย แล้วก็นอนบ่ได้กินบ่
เฝ้าจังไว้นะครับ เพิ่นเฝ้า
ผู้เฒ่าแล้วหลานแล้วก็นอนบ่หลับคือกัน
มันสิออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ แต่มันบ่ออกเนาะ
แม่น เออ มาได้ 6 มื้อ 7 มื้อ หมอเอกแล้วว่าเฮ็ดจั่งใด
เห็นหมอแล้วว่ามดลูกมันบ่เปิดนะครับ
มันบ่เปิด
แต่ลูกมันสิออก แต่ว่ามดลูกมันบ่เปิดนะครับ
ฉีดเข็มแรกก็บ่เปิด
ฉีดยาเร่งก็บ่เปิด
เออ เข็มที่สองแล้วมาเร่งอีก ยังบ่เปิด เปิด 6 ทุ่ม
นะครับ
พออย่างนั้นเราก็ไปตามหมออีก
โอ้ แต่แม่น
งัวมันส่วนเอง
แต่แม่นเด็กตัวแม่สีนี่เนาะ
โอ้ย
เอาบักผูก็เหลือ บักผูก็งามกันแหละพี่น้อง
บักผูก็งาม ลูกปีศาจแดงแดงค่ะ
นี่แหละครับ ลูกปีศาจแดง ผมมาเห็นมาหลายตัวนะครับ ปีศาจแดงนะครับเนาะ ให้ลูก
นี่ล่ะ
ให้ลูกอาจสิโตบ่ใหญ่นะครับเนาะ อาจสิบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ว่าเรื่องสีนี่ครับ บ่มีด่างนะครับเนาะ
สีนี่ดีของเขาอยู่
เข้มนะครับ เข้ม
เข้ม แล้วก็เป็นบุญของเราล่ะ ว่าจะสิได้พาหมอเอกเราก็หนักใจนำคือกัน
หมอก็อยากเอาซอยเอาออกให้ได้นะครับ เจ้าของงัวก็อยากให้มันออกนะครับเนาะ มันก็ เมื่อวานเจ้าเดี๋ยวเฝ้านะพ่อนะ เมื่อวานผมขี่แวะมาเมืองนะครับผม
ทั้งหลานทั้งตามันทั้ง
เขาก็บ่กิน เฝ้าแต่งัวนะครับ
ย่านว่างัวสิหมุนบ่ออกบ่ถืกทาง หมอเอกเราว่ามันหงายท้องได้ปีนหมุนปีนลงจะเอาออก แล้วจกเข้าไป โอ้ย ก็เฮ็ดจั่งใด คันมันเอาออกบ่ได้ก็สิ
ก็ทั้งเลี้ยงยานะพ่อเนาะ ทั้งเลี้ยงยาทั้งนะครับ
พอดีมันละดี โอ้ย
เรา จืดคือเลย กินนมดีเนาะ
เออ ดีดี
แม่ก็ให้นมง่ายนะครับ
มันเลีย
นะครับ ออกมาใหม่ๆ เมื่อคืนนะครับเนาะ
เออ
นะครับ
มดลูกเปิด 6 ทุ่ม ตี 1 หมออีก
ตัวนี้เป็นลูกตัวแรกบ่พ่อใหญ่
ลูกแรก ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกเลยล่ะ ลูกแรกมันก็นิสัยดีอยู่ แม่มันก็ได้
พอดีพ่อใหญ่วันเราบ่อยู่พี่น้อง วันนี้ให้พ่อใหญ่สายมาเป็นผู้บรรยายแทนนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่สายเรางานอยู่ไกลกันนะครับเนาะ เราอยู่ในเหตุการณ์นะครับผม
ดึงไปพอแต่ลูกออกได้เกือบมันสลบเลย
ฮะ
มันเมื่อย เออ
งัวมันเมื่อย
เพราะว่าหมอเอกเราบ่ให้มันกินหญ้าเด้ เมื่อวานแม่นบ่ล่ะ บ่ เราบ่ให้กินหญ้า
ถ้างัวสิคลอดเขาบ่ให้กินหญ้าบ่
บ่แล้ว มดลูกมันบ่เปิด เราว่าหมอเอก
อ๋อ มดลูกบ่เปิด
ต้องไปเอาหญ้าเอาหยังให้กินให้มันอด พอแต่ออกลูกแล้วเมื่อคืนบัด โอ้ย เอาเฟืองมาถิ่มลงกับหญ้าบัด มันล่าวใส่ว่าสัตว์มันหิวเนาะ
เวลาเขาดึงงัวออกมาครับ ปีเขาดึงออกท่าใดพ่อใหญ่ เขาดึงท่าใด
ก็ดึงท้ายเนาะ จับขานี่ตี ดึงออกมา
งัวนี่ก็ต้องมัดไว้แม่นบ่
มัดแม่มันไว้ตี
เขาซ่องไว้
เขาซ่องมัดไว้ แล้วก็ลากขามัน
มันเอาขาออกมาก่อนบ่
เออ ดึงขาออกบัดนี้ หลานเขยพ่อตาวัน หมอก็ไปสวด
ครับ
พ่อตาวันอยู่ในกันสามคน พ่อใหญ่นั่น หลานไปเอิ้นอยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ได้ยินก็ตื่นออกมา ปัสสาวะมาเห็นแต่งัวโตอุ้มดึงอยู่สามคน
พ่อใหญ่สายแล้วก็ถ่ากินแต่น้องงัวล่ะพี่น้อง
เออ ก็ถ่ากินแต่น้องงัว
<laughs> เราถ่ากินแต่น้องงัวแล้วนะครับเนาะ นะครับ
โอ้ย ดีว่าเราเป็นเจ้าบุญลาวกันยังวะ เนี่ยมาพ่อใหญ่เห็นแต่มันนอนวีหูแวบๆ อยู่หัว มันออกแล้วตัวนี้
งามงาม โอ้ มักสีมันแฮง สีเจ็บแฮงนะครับ
ทำมานั่งหายใจจนมอย
นี่เขาว่าแดงเม็ดบักขาม แดง แดงจนไหม้
แดงจนไหม้ งามของเราอยู่
บ่มีด่างจักหม่องเลย แดงหมดโต
แม่ก็นิสัย
หูก็งาม หน้าก็งามนะครับ เอาบักผูก็เลยเอาบักผูไปหน่อยบักผูก็เงินก็ทองเงินล่ะพี่น้องนะครับ มันมานะครับ ว่าแต่มันออกลูกแล้วมันบ่เป็นหยังนะครับ
เพราะว่าแต่แม่มันสิสลบตัวหมออีก
หมู่บ้านก็ยังคิดว่าสิเอาเลือกลูกหรือเลือกแม่นะพ่อเนาะเพราะว่า
เออนี่ล่ะกันอยู่ว่า
หมอเพิ่นคิดว่าถ้าเกิดผ่าออกนี่แม่ก็มีโอกาสรอดหน่อย
แม่น
นะครับ
ว่ามีโอกาสรอด
บานถ้าเอาลูกออกเลย ถ้าเอาแม่ไปก็เอาลูกออกก็ฉีดยาออกนะพ่อเนาะ เพราะว่าลูกที่แรกเขาว่าลูกมันออกผิดทางมาทีแรก
แม่น นี่แล้วก็ปีนได้นี่โจกเข้าไปหมออีกแล้วว่า มันหงายท้อง
หมอแล้วจกเมืองว่า
แล้วโจกเข้าไปมันก็ไปหมุนลง หมุนปี
หมอมันจกเมืองว่างัวมันหงายท้องนะพ่อเนาะ
แม่น
มันตั้งท่าออกผิดท่านะครับ
มันตั้งท่าออกผิดท่าแล้วอะ
แต่งัวตัวแม่นี่บ่เป็นงัวใหญ่นะครับเนาะ
หมอลูกมันก็บ่เปิดหมอแล้ว
นะครับ
สิล้มอันนี้พ่อน้อยๆซ้ำนึงหมออย่างแล้วเลยเสี่ยงโจกดึงเลย
ถ้ามันออกยังก็เป็นสิเดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องเมืองอยู่มันออกเดิกนะครับ
ออกเด้อ ออกตี 1
บ่าวหนุ่มก็หลับจ่อยนะครับ บ่ได้ออกมาดอก
ก็หลับ
ว่าสิมาจอบอยู่มื้อแลงเนี่ย มื้อคืนน่ะนะครับ
คันมาก็แม่นได้ถ่ายทำเลยจี
พี่น้องครับ นี่แหละครับ วิธีของบ้านๆ ออกแบบบ้านๆนะครับ บ่ได้มีพิธีเลือดตอนนะครับเนาะ
แม่น
เวลางัวไก่จอกก็มาเฝ้านะพ่อเนาะ
เออ
เป็นคือกันสุคนบ่พ่อ เป็นคือกันสุคอกบ่ เวลางัวไก่จะคลอดนี่ เจ้าของงัวสิเฝ้าเฝ้าตลอดเลย
ห่วยเป็นทุกคอกแล้วเนาะ เวลาสิออกก็ต้องเฝ้าเบิ่งมัน
งัวนี่มันเคยมีออกเองบ่พ่อ เคยมีอยู่แม่นบ่
มี แต่ว่าตัวมันออกง่าย แต่เฮาบ่ได้ไปเอิ้นหมอเพิ่นมาเบิ่ง เออ
แต่ว่าพอถึงความเสี่ยงสมัยนี้ สู้เฮาเบิ่งมันดีกว่านะพ่อเนาะ
สู้ถ้าเฮาเบิ่งมันดีกว่า ว่าถ้าเฮามีหมออยู่ในบ้านนำบ่ยาก
ซอยจับมันดีกว่า ดีกว่าให้มันออกเองนะครับ
ซอยจับมัน ซอยอันนี้มันออกมา ลาวว่าดีกว่าหมออีก ลาวว่าอย่าไปมันออกเอง มันออกเองมันเบ่งแฮง นี่ถ้าเฮาซอยเหลือมาคอยลากมันออกมา มันก็ได้เหลียวไว้ แม่มันก็แข็งแรง
ใครแน่นะ มีหมอลูกหมอหลานอยู่ใกล้บ้านนะครับ
หมอลูกหมอหลานอยู่ใกล้ไปเอิ้น
ย่างขวมไปสองเฮือนก็ฮอดพี่น้องครับ เฮือนหมอนะครับเนาะ
ปั๊บ 6 ทุ่มเราไปเอิ้นมัน
นะครับ บักกะดอถือว่าดีเด้ บักกะดอมีหมองัวประจำหมู่บ้านนะครับผม
หมอบักกะดอ
หมอกับหมอประสบการณ์หลายนะครับ
หมออีก
เพิ่นเฮ็ด หมอเพิ่นเปิดฟาร์มเดือดร้อยนะครับเนาะ มันก็มีงัวหลายตัวก็ได้เรียนรู้นะพ่อเนาะ
ลาวก็แจ้ออก
เมียก็เอิ้นแต่ไอ้เอก ไอ้เอกแล้ว
ตลอดยานมันได้พาจุด แล้วกำลังโทรหาหมอสารคาม
ครับพี่น้องครับ พี่น้องมักนำบ่ครับผม ผู้ที่มักนำก็ลองคอมเมนต์มานะครับเด้อว่างามบ่นะครับเนาะ
งามของเรา
แต่ผมว่างามพี่น้อง ผมมักขนมักสีมันนะครับเนาะ
แม่มันก็เนื้อหนังดี
ลำตัวมันก็ดีเด้เนาะนะครับ
เนื้อหนังก็ดีแม่มัน
ผู้ใดอยากซื้อราคาได้แวะมาก็อยากถามราคาก็มาแวะเอาอยู่เฮือนนะครับ <laughs> นะครับ เพิ่นก็อยู่บ้านหนองคำเนาะครับเนาะ บ้านหนองคำ ตำบลหนองคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ
บ่มีด่างเลย
ถ้ามาเฮือนพ่อใหญ่สายถือนี่มาพ้อไปนะครับ เฮือนอยู่ใกล้กันนะครับ
แม่น
แดงจึ่งขึ่งนะครับผม
นิสัยดี
สุดยอด สุดยอด
ก็จะมีสมมติยืนรอแต่ว่ามันรู้ว่า
มันก็บ่ได้ดื้อดอก มันก็บ่ห่วงมันได้ดอก เฮาบ่ได้ไปกวนมันเนาะ เอาหยังออกมัน เฮาบ่ได้ไปไกลมัน
แดงดี
แม่ก็ต้องไข่อยู่นะ แม่กกหางใหญ่พี่ กกหางแม่มัน
ใหญ่ ขายใหญ่ ไข่ลูกงามอ้วน
ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ผมสิหาข้อมูลข่าวสารเรื่องงัวเรื่องควายมาให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อเด้อครับ นะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ขายนะครับ ถ่ายให้เบิ่งก่อนพี่น้องครับ เอาไว้เมื่อใดตลาดเปิดนะครับ ผมสิถ่ายงัวขายงามๆมาพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สิมาถ่ายเปิดราคาให้เบิ่งสุขอสุขอนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ